นะคะนี่นะครับเราจะมาเล่นเกม Among Us ในชีวิตจริงให้ดูอีกแล้ว ก็ไปชมกันเลย
บ่ได้บอกมันบอกตลอดไปสมัยไปนะ
นี่นะครับมาเกิด
ไปเบิ่งที่นี่ล่ะก็ไปเขาสวด
ใครเป็นฆาตกร
เออคือว่าประกาศว่าให้พี่กายก็ไปเฮ็ดอยู่วัดยังบ่
ไปได้กันไหน
ไปเดี๋ยวเรา
แรง
น่าสน
ต้องไปทำอ่าอะไรนะ
น้ำเก่ง
อ่าภารกิจ
ป้าทำไมไกล
ทำภารกิจอะไรล่ะ
เลยนี่ดีนะ
อ่าเราต้องทำภารกิจให้ครบสิบห้าสิบห้าอย่าง
บ้านผู้ใหญ่เนี่ย ไม่ตายอ่ะ
โอเคไปเลยดีกว่าปะชิปไปทางนู้น
นี่ไงภารกิจทำก่อน
มันไปมันถามหามันไปสารว่าอะไรถามมันมันไปประชาคมมันไปอยู่ไหนหรือ
มา ภารกิจ
บ่ได้
บ่
บ่ได้ประชาคมคือว่าสิไป
เสียงไงวะ
ตัวถามมึง
แต่ไม่รู้
บ่ได้ประชาคมคือว่าสิไปเบิ่ง
ภารกิจที่สองภารกิจที่สาม
สิไปเบิ่งผู้ใดเฮ็ดบ่เฮ็ดคือมันไปที่หนึ่ง
เลือกไม่ทำคนมา เอายาลงการนี้เลยเรียบร้อย
ที่จะพวกกูไปจังซี่ล่ะ นั่งนี่นะ เอาที่เรียกเขาบ่นอน
โอเค เรียบโอเค
ตีติดติดติดแล้ว
จะมีหยังบ่ให้ได้ให้ดีโอ้ยตายตาย
โอเค
โอ้ย
ปวดเข่า
บ่เรียนก็บ่นอนอีก
ผมไปละ
ไม่มีใครได้ไป
เรื่อยไป
เริ่มเลยดีกว่า
เรื่อยตายเลยว่ะ ตายไปเรื่อย นี่ว่าตายผมมีมีหมู่
เหลือแค่คนสุดท้าย
มี
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ตาย มึง
แต่ว่า
บอกว่าเขาสอนเข้าใจเขา
ฉันโทรชิที่มีใช่ไหม
มานี่เร็ว
สมุดอีชิมันมีใช่ไหมเลย
เวลาเรา
ตาย
อ้าวฉันติดเต้นดีกว่าติด อ้าตายแล้วเราชนะแล้ว
ต่อไปเป็น ต่อไปต่อไปเดี๋ยวอาจจะเป็นเนอะ ครั้งที่สองนะครับ
มันอ่านกอไก่หอนนอนหู
เดี๋ยวเราต้องไปทำงานก่อน
ได้
อะไร เธอจริงๆผู้ชาย
ตาตาตา
เด้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันต้องขายคนหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าฆ่าเลยเออฉันชนะ ไม่มีใครจับฉันได้หรอก
ฉันฆ่าแกเอง ฉันฆ่าแกอีกครั้ง ฆ่าแกอีกครั้ง
คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องการ Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ช่วยครับช่วยครับ
โอ้ย